พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในสงครามยูเครนกันหน่อยซึ่งความขัดแย้งระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางหน่วยข่าวกรองนะคะของกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรออกมารายงานค่ะว่ายุทธศาสตร์ของรัสเซียนะคะที่เขาใช้ในปฏิบัติการที่กำลังทำสงครามอยู่ที่เมืองอัฟดีอิฟกาของยูเครนในเวลานี้เองกลับส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อกำลังพลของรัสเซียนะคะเนื่องจากว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายจากการทำสงครามในยูเครนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรรายงานว่าข้อบกพร่องทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียในการรุกรานเมืองอัฟดีอิฟกาซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นโดเนสทางตะวันออกของยูเครนเมื่อไม่นานมานี้ค่ะกำลังส่งผลกระทบต่อกำลังพลของกองทัพรัสเซียในยูเครนอย่างมากเลยทีเดียว จากการอัปเดตของสำนักข่าวกรองของสหราชอาณาจักรค่ะเกี่ยวกับการรุกรานของรัสเซียตามบันทึกของกองทัพยูเครน ระบุว่าการเปิดฉากโจมตีของรัสเซียในเมืองแห่งนี้ของยูเครนนะคะส่งผลทำให้มีกำลังพลของรัสเซียบาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 90% ขณะที่โฆษกกองบัญชาการทหารทาเวียของยูเครนค่ะซึ่งดูแลพื้นที่ครอบคลุมถึงเมืองอัฟดีอิฟการะบุเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ว่านับตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานเมืองแห่งนี้พบกองทหารของรัสเซียเสียชีวิตประมาณ 800 นายใน 1 วันนะคะ และประเมินด้วยว่าในช่วง 5 วันแรกของการเปิดฉากโจมตีค่ะรัสเซียได้สูญเสียทหารไปประมาณ 3,000 คนนะคะ และสูญเสียรถถัง 61 คันรวมถึงก็ยังมียานพาหนะทางทหารอื่นๆอีกจำนวนมากที่ได้รับความเสียหายนะคะ ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรคาดการณ์ว่านับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 มีกำลังพลรัสเซียบาดเจ็บล้มตายระหว่าง 150,000 ถึง 190,000 นายนะคะ โดยในจำนวนนี้รวมถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วและได้รับบาดเจ็บเกินกว่าจะกลับเข้าไปรับราชการได้ และมีทหารมากถึง 290,000 นายที่ได้รับบาดเจ็บค่ะแต่ว่าได้รับการรักษาจนหายดีแล้วแล้วก็กลับเข้าไปสู่สนามรบอีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสหราชอาณาจักรระบุว่าในจำนวนทหารที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายข้างต้นนี้นะคะอันนี้ยังไม่รวมกับกลุ่มทหารรับจ้างของบริษัทแวกเนอร์กรุ๊ปที่เป็นบริษัททหารรับจ้างที่เขาทำสงครามในสมรภูมิรบอยู่ที่เมืองบักมุตซึ่งอยู่ห่างจากเมืองอัฟดีอิฟกาไปทางตอนเหนือประมาณ 70 ไมล์ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย